รีวิวนะครับผม วันนี้มาอยู่กันที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับผม มาเปลี่ยนเทอร์โบ MU57 High 1นะครับผม เปลี่ยนโบใหม่ ลูกค้าอยากได้ให้แรงกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็อยากได้เสียงหอนด้วยนะครับผม ลูกค้าบอกว่าท่อเดิมทำแล้วมันไม่ค่อยหอน ก็พูดถึงเรื่องตระกูล MU นะครับผมเป็นรถหนักอยู่แล้วนะครับผม เป็นรถหนักอยู่แล้ว ถ้ากำลังเครื่องไม่ถึงขับก็เหนื่อยนะครับ โอ้โอ้หายหนึ่งเลย โอ้โห เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับ หายหนึ่งนะครับผม โอ้โห เสียงหอนก็เอาเรื่อง ความแรงก็ชัดเจน โอ้โห สุดๆนะครับผม ไฮหนึ่ง ส่วนเรื่องกำลังได้เยอะขนาดนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับผม เรื่องเกียร์ บางคนเดินๆหน่อยก็อาจจะเป็นยิง โล4บ้างโล3บ้างครับแล้วแต่งาน โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับมือใหม่เหมือนช่างโพดขับนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าของรถเอง รู้จังหวะรถแล้วก็การเลี้ยง control นะครับผม ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมน่าจะเลี้ยงได้ยาวกว่านี้นะครับผม เกียร์ high หนึ่ง ลอง low สี่หน่อย เกียร์ low สี่นะครับผม โอ้โห ก็แรงใช้ได้เลยนะครับผมโลสีก็มาเต็มกำลัง พ่วงด้วยเกียร์ไฮ1ก็สบายๆนะครับผม สำหรับรุ่น MU นะครับผม MU57 สำหรับเรื่องอัตราการกินน้ำมันก็อาจจะกินกว่าเดิมนะครับผมแต่เรื่องกำลังก็ได้ตามที่เราดูไปนะครับผม ใครอยากประหยัดก็ขับเดิมๆไปเลยครับผมประหยัดแน่นอน เพราะว่า MU มันเป็นรถหนักนะครับผม ให้ประหยัดความแรงก็ไม่เต็มที่ มันต้องกินน้ำมันหน่อยนะครับผม ไม่มีหรอกครับว่ารถแรงแล้วจะไม่กินน้ำมันนะครับผม นะฮะ โอ้โหล้นฐานไปเลยนะครับผม โอ้ โอ้ นะฮะ ก็สำหรับลูกค้านะครับผม ใครที่พอเป็นช่าง ก็เอาไปติดตั้งเองได้ครับผมไม่ยากไม่ง่าย ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมคนที่พอเป็นช่าง ใครที่อยากจบ ก็รอหน่อยนะครับผม ลูกค้าก็จองคิวไว้น่าจะ1 เดือนแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับผม ตัวนี้ก็คือเกียร์4นะครับผมเกียร์4ที่เราใช้งานทั่วไปนะครับผม ถ้าเป็นดินทรายหรือลากดินยาวๆก็ไฮ1ก็ได้นะครับผม ใครสนใจก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม คันต่อไปก็จะขึ้นไปนครสวรรค์จังหวัดตาก พิษโลก แล้วก็ปลายทางอยู่ที่เชียงรายนะครับผม ก็มาติดตั้ง หลายคันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จองคิวไว้นะครับผม อาจจะรอนานนะครับผม 1-2 เดือนนะครับผมสำหรับคนไม่รีบก็ได้นะครับผมสำหรับใครรีบก็ดูร้านอื่นก่อนก็ได้ครับผม ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ติดต่อมานะครับผมติดต่อยังไงติดต่อทาง Facebook นะครับผม Facebook อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ก็ความทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับ ก็อาจจะทำงานหรือขับรถอยู่นะครับผมต้องขออภัยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ MU57 นะครับผม สักหน่อยสักรอบ โอเคนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิวเมื่อกี้ที่ลองไป เบิ้ลหน่อยได้เนอะ โอเคครับผมส่งงานนะครับผม